ติดแล้วไปมันนี่แหละ เอา
ตั้งน้ำ เครื่องแกงส้มมันได้จ้ะค่ะ
เอาใส่ส้มเลยครับผม ทำแกงส้มปลากับ
เป็น ลงมองมอง
ส้มม่วงครับ เมื่อกี้เราก็ใส่เครื่องใส่ได้ไปเสร็จแล้วครับผมทีนี้เราก็ใส่ส้มม่วงครับผม ครับก็น้ำมันแล้วเราก็ใส่ปลาไปเลยครับผม
ปลาป้องมัน
วันนี้ทำกับปลาปองกันนะ
อืม โอเค
ครับเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ นี่ก็คือปรุงนะครับผมใส่น้ำปลาลงไป
น้ำตาลตะกี้
น้ำตาลนิดนึง ถึงกับผงชูรสนิดนึงครับ
เนี่ยกล้วยปลาผงก็ใส่ไอ้นี่
เดี๋ยวก็ปลาปรุงเราก็ใส่ นั้นลงไปครับ
ใส่ลูกเขือกัน
ลูกเกลือ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เอาดูว่าใส่ไปก่อนเอา
ใส่เลยเหรอโอเคได้
นั่น
โอเคครับทีนี้ก็รอให้ปลาชุกก็สู่ชัดเลยครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม